เข้าครัวกับปืนไขว้ ถ้าพูดถึงอาหารอิสลามนะครับหนึ่งในเมนูที่เป็นเมนูยอดนิยมนะฮะยอดฮิตแล้วก็หาทานได้ทั่วไทยเลยนะครับก็ต้องยกให้กับเมนูข้าวหมกไก่นะครับซึ่งวันนี้เข้าครัวกับปืนไขว้นะครับเราจะมาทำเมนูข้าวหมกไก่กันครับ เครื่องปรุงและวัตถุดิบนะครับก็จะมีน่องไก่สะโพกไก่ เก้าร้อย กรัมขิงหั่นนมสดจืดครึ่งถ้วยหอมแดงทุบ สอง ช้อนโต๊ะกระเทียมทุบ สอง ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับเนยสดจืด สาม ช้อนโต๊ะพริกชี้ฟ้าแดงซอยและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผงกะหรี่ตาปืนไขว้ สอง ช้อนชาครับ ขั้นแรกนะครับเรามาทำไก่กันก่อนเลยนะครับวิธีหมักไก่ก็ง่ายๆนะครับเราก็นำไก่เนี่ยที่เราเตรียมไว้นะครับจะเป็นส่วนสะโพกกับส่วนน่องนะครับ มาใส่ไว้ในชามใหญ่แบบนี้นะครับผงปรุงรสครับตามสะดวกเลยนะครับโรยลงไปให้ทั่วตัวไก่นะครับและวัตถุดิบพระเอกของเรานะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ผงกะหรี่ตราปืนไขว้นะครับเราก็จะใส่ลงไปทั้งหมดสองช้อนชานะครับ บอกเลยว่าจะได้ทั้งสีสันที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นแล้วก็กลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับ จากนั้นนะครับเทนมลงไปนะครับเป็นนมสดนะครับหรือว่านมข้นจืดก็ได้นะครับเทลงไปแบบนี้นะฮะตัวนมเนี่ยมันจะทำให้เนื้อไก่ของเราเนี่ยมันนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็จุยซี่ขึ้นนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคถ้ารู้สึกว่าคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะครับตัวนี้เนี่ยทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราไปทำข้าวกันต่อ หลังจากที่เราเนี่ยหมักไก่ทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับได้ที่แล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือการทำข้าวนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยเราก็แค่ใช้ข้าวสารนะครับแล้วก็นำไปซาวน้ำทิ้งหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ใช้น้ำที่เราหมักไก่เนี่ยนะครับ เทลงไปในข้าวของเราเลยนะครับเพื่อใช้ในการหุงนะฮะ จากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำสต๊อกไก่ลงไปนะครับในข้าวของเรานะฮะ เพื่อที่ว่าเวลาหุงเนี่ยมันจะได้ นุ่มและสวยงามนะครับสัดส่วนของน้ำซุปนะครับในการหุงข้าวเนี่ยก็เหมือนเวลาเราหุงข้าวธรรมดาเลยนะครับหนึ่งข้อนิ้วนะฮะนี่ถ้าใคร ไม่ทราบนะครับใช้วิธีการบ้านๆง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้าถึงขั้นตอนนี้แล้วเรายังรู้สึกว่าข้าวของเราเนี่ยมันยังไม่เหลืองพอนะครับก็สามารถใส่ผงกะหรี่ตาปืนไขว้เนี่ยเติมลงไปได้นะครับเพื่อสีสันและกลิ่นที่ดีขึ้นนะครับใส่เพิ่มเข้าไปนิดเดียวเนี่ยสีเริ่มสวยงามขึ้นแล้วนะครับ เหลืองสวยเลยเหมือนข้าวหมกไก่ตามร้านดังๆเลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับมาเติมกลิ่นให้ข้าวของเรากันหน่อยนะครับด้วยการใส่วัตถุดิบพวกนี้ลงไปนะครับก็คือกระเทียมนะครับ ใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะนี่ผมขออนุญาตใช้มือนะครับ โรยลงไปให้ทั่วนะฮะ อื ตามด้วยหอมแดงนะครับ ขิงหั่นนะครับ นี่ข้าวหมกของเราเนี่ยมันก็จะมีความหอมนะครับ จาก วัตถุดิบพวกนี้แหละนะฮะ สุดท้ายนะครับ เพิ่มความนัวความเข้มข้นความมันให้ข้าวหมกของเรานิดนึงนะครับ ด้วยการใส่เนยลงไปนะครับ พยายามวางกระจายกระจายนะครับนี่มันจะได้เวลาเนยมันละลายเนี่ยมันจะได้ ซึมทั่วข้าวของเรานะฮะ แต่เหลือพื้นที่ตรงกลางไว้หน่อยนะครับ เพราะว่า ตรงกลางเนี่ยเราจะใส่ไก่ของเราที่เราหมักเอาไว้นั่นเองนะครับ วางลงไปแบบนี้เลยครับง่ายๆครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ แค่นำข้าวของเราเนี่ยเข้าหม้อหุงข้าวนะครับ แล้วก็รอเวลาพร้อมรับประทานข้าวหมกไก่ครับ หลังจากที่เราหุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานของเรากันดีกว่านะครับ โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชมครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับ แล้วก็ข้าวเหลืองเรียงเม็ดสวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปผมขออนุญาตจัดจานให้สวยงามกันเลยดีกว่า เสร็จแล้วนะครับกับเมนูข้าวหมกไก่ของเรานะครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มข้าวหมกไก่และก็อาจาดนะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ สามารถทำได้ที่บ้านกับเมนูข้าวหมกไก่ครับ เข้าครัวกับปืนไขว้